ปี 2025 นี่คือยุคที่ AI กลายเป็นส่วนสำคัญในโลกสายเทคโนโลยีกันไปแล้ว ยิ่งถ้าเกิดว่าเป็นวงการเกมนะครับ เชื่อว่าหลายคนต้องคุ้นชินดีกับการ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX 40 Series ที่นำ AI เข้ามาใช้ และมาช่วยให้การเล่นเกมของเราเป็นไปได้อย่างราบรื่นและทะลุขีดจำกัดของฮาร์ดแวร์ และในช่วงต้นปีแบบนี้ถ้าใครกำลังอยากเปลี่ยนโน้ตบุ๊กใหม่นะครับ ขอแบบสเปคแน่น ๆ ให้มันตอบโจทย์กับยุค AI สักหน่อย วันนี้คุณมาถูกที่แล้วครับ เพราะว่าเราอยู่กันกับ Acer Predator Helios Neo 14 โน้ตบุ๊กเกมมิ่งเครื่องเล็กสเปคเดือดนะครับที่บอกได้เลยว่าเด่นทั้งเรื่องเล่นเกมทำงานรวมถึงการรัน AI ด้วยสำหรับเครื่องนี้มีส่วนไหนที่น่าสนใจเล่นเกมปรับได้สุดขนาดไหนนะครับวิดีโอนี้มีคำตอบแน่นอน และที่สำคัญคือช่วงนี้ก็ยังอยู่ในแคมเปญ Holiday ของทาง NVIDIA ด้วย ดังนั้นถ้าใครสนใจก็ตามมาชมไปพร้อมกันได้เลยครับ สำหรับ Acer Predator Helios Neo 14 ชื่อนี้ถือเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่คนเล่นเกมน่าจะเคยได้ยินกันมานาน มันมีการออกแบบและจัดสรรสเปคมาให้เหมาะกับการเล่นเกมโดยเฉพาะ แล้วรุ่นนี้เขาก็เลือกใช้เป็นการ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX 40 Series ด้วย ถึงณเวลานี้ที่เราลงวิดีโอไปนะครับ ทาง NVIDIA เขาจะเปิดตัว RTX 50 Series มาแล้ว แต่สำหรับฝั่งโน้ตบุ๊กก็แน่นอนว่ายังต้องรอสักพักนะครับ แล้วก็ RTX 40 Series ก็ยังถือว่าเป็นขุมพลังที่แรงและวางใจได้อยู่ดีสำหรับปี 2025 นี้ โดย Acer Predator Helios Neo 14 ก็จะมีให้เลือกอยู่หลายรุ่นย่อย ตัวที่เราได้มารีวิวนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นกลางๆ ที่ใช้เป็นการ์ดจอ RTX 4060 ซึ่งมากับ VRAM 8 GB แถมเป็นแบบ TGP 125 วัตต์ เรียกได้ว่าเหลือเฟือสำหรับการเล่นเกมแบบ Full HD และ 2K ในบางเกมนะครับ นอกจากนี้ทาง Acer เขาก็ยังดีไซน์มาให้มันรองรับเทคโนโลยีของ NVIDIA แบบเต็มที่ เช่นจอแสดงผลนะครับที่มี NVIDIA G-Sync รวมถึงการจัดสรรสเปคมาแบบเหลือเฟือสุดๆสำหรับการใช้ฟีเจอร์ AI ของทาง NVIDIA ที่ณเวลานี้เนี่ยมีให้เล่นเยอะเลยทีเดียว ไว้เดี๋ยวเราจะลองให้ดูใน part ถัดไปนะครับ โดยสำหรับสเปคอื่นๆ CPU ที่เขาให้มาก็จะเป็น Intel Core Ultra 9 นะครับ รหัส 185H นะครับ ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็น Generation ใหม่แล้วของฝั่งโน้ตบุ๊ก นี่ก็คืออีกหนึ่งขุมพลังที่ Support AI ได้เยอะขึ้น แล้วก็เป็นระดับท็อปในเรื่องของการเล่นเกมเหมือนกัน ส่วน RAM เนี่ยจะได้เป็น LPDDR5X นะครับแบบ On Board ความจุเน้นๆที่ 32 GB SSD M.2 PCIe Gen 4 ความจุ 1 TB และหน้าจอเป็น IPS 14.5 นิ้ว ความละเอียด WQXGA+ ขนาด 3072 คูณ 1920 พิกเซล ซึ่งเป็นอัตราส่วน 16:10 และค่าความสว่าง 400 nits แถมด้วย refresh rate จัดเต็มถึง 165 Hz และที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับโน้ตบุ๊กยุคนี้นะครับก็คือเขามี Windows 11 มาให้ในตัว PC Game Pass ให้อีก 1 เดือน และที่พิเศษกว่าก็คือเครื่องนี้ยังมาพร้อม Microsoft Office Home and Student 2021 ด้วย ก็เป็นการตอกย้ำว่า Acer Predator Helios Neo 14 ไม่ได้เน้นแค่เรื่องเล่นเกม แต่ก็เหมาะสำหรับการใช้ทำงานด้วยเหมือนกัน ซึ่งถ้าดูจากสเปคส่วนที่น่าสนใจมากก็คือหน้าจอเขามีขนาดแค่ 14.5 นิ้วเท่านั้นนะครับ ถือว่าเล็กกว่าไซส์มาตรฐาน และแน่นอนว่ามันส่งผลให้เครื่องนี้พกพาได้สะดวกขึ้น แต่ที่น่าสนใจกว่าก็คือความละเอียดหน้าจอเขาให้มาเน้นๆเลยแบบ 1920p เรียกว่าละเอียดกว่าโน้ตบุ๊กจอใหญ่ๆในตลาดด้วยซ้ำในขณะที่ดีไซน์ตัวเครื่อง Acer Predator Helios Neo 14 จะเลือกใช้เป็นบอดี้สี Abyssal Black นะครับให้ภาพลักษณ์เข้มๆ ดุๆเลย มีไฟ RGB ติดมาให้ด้วยตรงโลโก้ฝาหลัง ส่วนคีย์บอร์ดก็จะได้เป็นไฟ RGB ที่สามารถปรับแต่งสีและเอฟเฟกต์ได้ผ่านซอฟต์แวร์ภายในเครื่อง ทั้งนี้ด้วยความที่มันเป็นโน้ตบุ๊กไซส์เล็กนะครับ คีย์บอร์ดเขาก็เลยจะไม่ได้มีnumpad มาให้ ก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยนะครับ แต่ว่าเรื่องคุณภาพและความสวยงามอันนี้ก็ไม่มีdrop ลงไปอยู่แล้ว ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อก็จะให้มาแน่น ๆ เลยนะครับ กับ USB 3.2 Gen 2 ที่เป็น Type A 2 พอร์ต แล้วก็ USB Type C 2 ช่องนะครับ ที่มีช่องหนึ่งเนี่ยเป็น Thunderbolt 4 ด้วย ที่เหลือก็จะเป็น HDMI Micro SD card ช่องเสียบหูฟัง 3.5 พร้อมรองรับ Wi-Fi 6E และ Bluetooth 5.3 ทั้งนี้เราก็ได้ให้ข้อสังเกตไว้หน่อยนะว่าช่องเสียบไฟเขาจะจัดวางไว้ตรงกึ่งกลางด้านซ้าย ดูแล้วก็แอบมีความแปลกๆเหมือนกัน เวลาวางบนโต๊ะนะก็อาจจะต้องหามุมหาตำแหน่งจัดสายให้สักหน่อยนะก็ถึงจะดีขึ้น และไม่รอช้านะครับเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าการ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX 4060 ในเครื่องนี้มันจะเป็นยังไงบ้างเมื่อนำมาเล่นเกมใหม่ๆ และปรับ Resolution เยอะๆ เริ่มกันที่ Black Myth Wukong กันก่อนเลยนะครับ เกมที่เป็นขวัญใจหลายคนเมื่อปีที่ผ่านมาสำหรับการเล่นกับ Acer Predator Helios Neo 14 เครื่องนี้ก็น่าสนใจว่าเราสามารถปรับ Resolution ได้เต็ม max สุดที่ 1920p และปรับ Preset Graphic เป็นระดับ High ด้วย เท่านั้นไม่พอนะครับเราเปิด Full Ray Tracing เพิ่มเข้าไปอีก ซึ่งพอเราตั้งไว้แบบนี้ก็แน่นอนว่าต้องมีตัวช่วยหน่อย ซึ่งก็คือการเปิดใช้ NVIDIA DLSS และเปิด NVIDIA Frame Generation เสริมอีกแรงหนึ่งนะครับ และด้วยพลังของ AI ก็ทำให้เราสามารถเล่นได้แถวๆ 70-80 frame rate ก็ถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่ดูดีมากสำหรับความละเอียดระดับนี้ มาต่อกันด้วยของหนักอีกตัวหนึ่งกับเกมนี้เลยนะครับ Stalker 2 นะครับ ซึ่งด้วยความที่มันกินพลังกราฟิกเนี่ยค่อนข้างเยอะ ดังนั้นเราจะปรับความละเอียดลงมาหน่อยนะครับ เป็น 2560คูณ1,600 พิกเซล ปรับกราฟิกทุกอย่างเป็นระดับ medium ซึ่งก็จะรวมไปถึงพวก Ray Tracing ด้วย และเปิด DLSS ไว้ที่ระดับ Balance กับเปิดใช้งาน NVIDIA Frame Generation ไว้เหมือนกัน ผลที่ได้ก็คือ frame rate จะอยู่แถวๆ 75-80 นะครับ โดยถึงแม้ว่าเราจะลด Resolution ลงมา แต่มันก็ไม่ได้เยอะนะครับ และภาพก็ยังถือว่าคมชัดสะใจอยู่ จัดได้ว่าเป็นประสบการณ์สำรวจ The Zone ที่เต็มอิ่มใช้ได้เลยทีเดียว และปิดท้ายกันด้วยเกมที่เรารักอย่าง Marvel Rivals นะครับสำหรับเกมนี้แน่นอนว่ามันกินสเปคไม่ได้เยอะมาก ฉะนั้นเราก็เล่นได้เต็มความละเอียด 1920p ปรับ preset กราฟิกไว้ที่ระดับ Medium นะครับและเปิดใช้ DLSS ระดับ Balance กับ Frame Generation ช่วยไว้หน่อย ผลก็คือ frame rate จะแกว่งอยู่แถวๆ 80-90 นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับด่านและความชุลมุนของเกม ซึ่งถ้าใครรู้สึกว่าเกม multiplayer แบบนี้อยากได้เฟรมเยอะเกิน100ก็สามารถปรับลด Resolution ลงมาได้เหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ปัญหา ดังนั้นในภาพรวมนะครับถึงแม้ว่าการ์ดจอ NVIDIA GeForce RTX 4060 จะไม่ใช่ตัวบนอะไรขนาดนั้น แต่ด้วยความที่เครื่องนี้เราได้เป็นแบบ TGP 125 วัตต์นะครับใช้กำลังไฟทำงานได้เต็มที่ ก็ทำให้หลาย ๆ เกมเนี่ยสามารถเล่นได้ถึงความละเอียด 2K เลย ถ้าปรับกราฟิกให้เหมาะสม และมีเทคโนโลยี AI เข้ามาคอยช่วยนะครับ แถมในตอนที่รันแบบ Full Load ความร้อนที่ได้ก็จะอยู่ที่ 75-78 องศานะครับในห้องแอร์ ก็ถือว่าไม่สูงจนเกินไปด้วย และไหน ๆ ก็เป็นโน้ตบุ๊กพลัง AI แล้วเราก็ต้องได้ลองใช้ AI กันหน่อยนะครับ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้ NVIDIA เขามีแอปพลิเคชันเกี่ยวกับ AI ให้โหลดมาเล่นได้ ผ่านโปรแกรม NVIDIA App แล้ว ซึ่งพวกนี้มันก็คือการนำโมเดล AI มาประยุกต์เป็นแอปที่ใช้งานง่าย และรีดประสิทธิภาพการ์ดจอมาประมวลผลได้โดยตรง ซึ่งเราขอลองตัวนี้ก่อนเลยนะครับ NVIDIA Chat RTX นะครับ นี่คือ AI Chatbot ที่ทุกคนน่าจะคุ้นเคยกันมากที่สุดจาก ChatGPT แต่ตัวนี้แน่นอนว่ามันพิเศษกว่า เพราะมันมีการปรับจูนในแบบฉบับของ NVIDIA และเป็นการทำงานที่ระดับฮาร์ดแวร์นะครับ แถมใช้ Data ส่วนตัวจากในเครื่องของเราด้วย โดยเราสามารถพิมพ์ถามอะไรก็ได้นะครับ หรือจะเน้นไปที่เรื่องวิดีโอเกม พวกไกด์เกม วิธีผ่านด่าน การจัดบิวพวกนี้ก็ได้นะครับ แถมเขามีหลายโมเดลให้เลือกใช้ด้วยณเวลานี้ที่เรา test เนี่ยก็จะมี Mistral AI Clip ของ OpenAI และ ChatGLM 3 นะครับให้ลองใช้กัน ซึ่งตัวโปรแกรมยังอยู่ในเวอร์ชัน0.4 ดังนั้นก็ยังพัฒนาไปได้อีกไกลครับ มาดูตัวนี้กันบ้างนะครับกับ NVIDIA Canvas ซึ่งเป็น AI ประมวลผลรูปภาพ แนวคิดของเขาก็คือเราสามารถวาดรูปขึ้นมาง่ายๆ แล้วตัว AI ก็จะ generate เป็นภาพออกมาได้สวยๆ ซึ่งเราสามารถเลือกพวก texture หรือสไตล์ได้ด้วยตามความต้องการของเรา ก็ถือเป็น playground ของ AI สาย image ที่น่าจับตามองไม่น้อยเหมือนกัน และอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวตึงนะครับกับ NVIDIA Broadcast นะครับซึ่งเป็นการนำ AI มาช่วยเพิ่มคุณภาพของภาพและเสียงเวลาเรา live stream หรือเปิดกล้องคุยกับคนอื่น ตัวนี้เนี่ยเขาก็จะมีเอฟเฟกต์ช่วยลด noise ลดความก้องของเสียง หรือจะเบลอพื้นหลังก็ทำได้เนียนมากๆ เอาไว้ใช้งานจริงได้สบายๆเลย และนี่ก็เป็นเพียงตัวอย่างที่ทำให้เห็นว่า Acer Predator Helios Neo 14 เขาครบเครื่องจริงๆนะครับในการใช้เทคโนโลยี AI เพื่อช่วยทั้งการเล่นเกมและลดขั้นตอนทำงานได้แบบมีประสิทธิภาพ เพราะงั้นเราขอสรุปเลยนะครับว่า Acer Predator Helios Neo 14 มันคือโน้ตบุ๊กไซส์เล็ก แต่ข้างในเนี่ยจัดว่าแรงเกินตัวด้วยขุมพลังของการ์ดจอ RTX 40 Series กับ CPU ตัวท็อปนะครับมันก็เหลือเฟือที่จะเล่นเกมยุคนี้ในความละเอียด 2K และ Full HD ได้ทั้งหมด และเราย้ำกันอีกรอบว่าตอนนี้ก็ยังอยู่ในช่วงแคมเปญ Light Up Your Holidays with GeForce RTX นะครับหรือก็คือดีลพิเศษในวันหยุดที่ Acer เขาจับมือกับทาง NVIDIA ซึ่งเป็นโอกาสดีสำหรับคนที่อยากเปลี่ยนโน้ตบุ๊กใหม่ช่วงต้นปี และเข้ามาสัมผัสกับโน้ตบุ๊กพลัง AI เท่านั้นยังไม่พอนะครับ ช่วงนี้ก็มีโครงการ Easy E Receipt 2.0 นะครับของทางภาครัฐด้วย ซึ่งเริ่มแล้วตอนนี้และจะสิ้นสุดในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 ถ้าซื้อ Acer Predator Helios Neo 14 กับทางร้านตัวแทนจำหน่าย หรือบรรดาดีลเลอร์ที่เข้าร่วมโครงการนะครับ อันนี้ก็จะยิ่งคุ้มกว่าเดิมอีก แต่ถ้าซื้อตรงๆผ่าน Acer Online Store อันนี้จะไม่ได้นะครับ เพราะว่าส่วนนี้เขาจะไม่ได้เข้าร่วม ก็เอาเป็นว่าใครที่กำลังเล็งจับจ่ายใช้สอยเพื่อลดหย่อนภาษีนี่ก็เป็นอีก choice ที่น่าสนใจเหมือนกันนะครับ และ Acer Predator Helios Neo 14 เครื่องนี้ สเปคนี้นะครับวางขายแล้วในราคาเปิดตัว 59,990 บาท มาพร้อมกับประกัน 3 ปีแบบ on-site ซ่อมให้ถึงบ้าน ใครที่สนใจตอนนี้ก็หาซื้อได้แล้วตามร้าน IT ทั่วไป หรือเข้าไปดูรายละเอียดได้ที่ลิงก์ใน description นี้ได้เลยครับ